พี่น้องจ้า มื้อนี้ยายสิพาพี่น้องไปกินข้าวป่าเด้อพี่น้องเด้อ ขับรถขึ้นมาเทิงภูเขาค่ะพี่น้องบ่ไกลดอกค่ะ แต่ว่ามันเนินเนาะ เดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนกลับยายสิย่างกลับเอง <laughs> ตอนมาเดี๋ยว ยายแฟนยายขึ้นมาส่ง ยายได้หยังมากินข้าวเที่ยง มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องงามบ่คะอันนี้วิวนี่ อันนี้คือเมืองยายอยู่นะคะ แต่ว่ายายขึ้นมาเทิงภูเขา เห็นบ่คะ เป็นทะเลเห็นทะเลบ่คะน่ะ พวกยายไปอัน เห็นเรือขาวๆบ่คะ เรือขาวนั่นแหละเวลาพวกยายสิไปสวีเดนไปซื้อของ พวกยายไปขึ้นเรืออยู่ค่ะ เอารถขึ้นเรือไปนะคะ เห็นบ่ งามบ่คะพี่น้อง อันนี้คือเมืองยายค่ะ นี่แหละค่ะ ที่เมืองที่ยายอยู่ คนก็สิมานั่งชมวิวอยู่ดีค่ะหลายหลาย ยายสิไปกินข้าวไสล่ะพี่น้องบ้านนี้คนคือหลายแท้ ยายก็สิอยากอายเพิ่นได้บัดนี้พี่น้องจ้า หาหม่องกันเด้อ ได้เวลากินแล้วพี่น้อง คนก็มีได้ยายให้อายคน ก็สร้าง ยายได้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกับไก่อบก็ตำบักทั่วค่ะพี่น้อง ไก่อบพี่น้องไก่อบ ยายก็สิมากินเลยเด้อ ลมเย็นเย็นได้อนี่ พ่อใหญ่หนึ่งก็นั่งเบิ่งหน้า มื้อนี้ยายมาเลี้ยงงัวพี่น้อง ยายปล่อยงัวเข้าป่า ยายกินข้าวก่อน ได้ผักหนอกผักหนอกเก็บอยู่ห้วยนึงหั่นน่ะ งามงาม ตอนแรกยายว่ายายสิสอดเสื้อพี่น้อง มันถอดบ่ได้มันหนาว ผักหนอกกอนี่งามงาม เก็บบ่ได้หลายพี่น้อง กะปิงหลายน้อง ผักขา ผักขาอยู่เรือนอีแม่ ยายสิฟ้าวกินก่อนย้านงัวหนีก่อน แดดออกแล้วค่ะ ยายแนมบ่เห็นหน้าเจ้าของเลยพี่น้องมันมืด ไก่อบ ยายมีผักคุณเลิศนำเด้ ผักคุณเลิศอยู่ข้างโอ่ง แม่ยายปลูกไว้งามงาม ข้าวน้ำงวบจ้ะ เดี๋ยวตอนเมื่อยายสิถ่าย ให้เบิ่ง ตอนมาย่างบ่ไหว ให้พ่อใหญ่อ้วนมาส่ง คนมานั่งชมวิวหลายๆพี่น้อง ตอนแรกยายว่าสิไปนั่งกินหม้องหั้น คนอยู่ ว่าสินั่งอั่น ให้เบิ่งอั่น วิวนะ นั่งเบิ่งวิวกินข้าวไปเบิ่งวิวไปเนาะ ยายถอดเสื้อบ่ได้ อ้าว ตำบักถั่วก็แซ่บแซ่บ อกไก่ กินข้าวยาย นำเสนออีกแล้ว ไปส่งภูเขาเลยพี่น้อง คันย่างไปทางพู้นมันสิเห็นบ้านยาย แต่ทางพู้นบ่เห็นวิวไง มันจะเห็นวิวเมืองยาย บักมะระ
เดี๋ยวยายกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวยายพา เดี๋ยวยายจะพาเบิ่งวิวเด้อพี่น้องเด้อ
งามบ่คะ สวยไหมคะ ยายแนมบ่เห็นเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ แสงมันอันนี้ ไอ้พาเบิ่งทางนี้ทางป่า เดี๋ยวพาสิยายสิพากลับบ้านแล้วเด้บัดนี้ ยายพายางเมื่อล่ะพี่น้องค่ะ ต้นไม้ยังบ่ทันได้ออกใบอยู่ค่ะ อันนี้ป่าเห็ดยายเด้นี่พี่น้อง เดี๋ยวเห็ดออกเดี๋ยวยายสิพามาเก็บเห็ดเผิ่งดอกใหญ่ๆเนาะ เบิ่งติละทาง ทางมันสั้นเด้ยายบ่ย่างขึ้นมายายบ่อยากอ้วนมาส่งแต่อยากหัวบ่ โอ้ย แต่ว่าป่านนี้ก็ยังหนาวอยู่ ย่างย่างสอดลงไปนี่ก็สิเป็น เป็นโรงเรียนนะพี่น้องเห็นบ่โรงเรียน โรงเรียนอนุบาล นี่ค่ะแถวนี้ป่าเห็ดยายเบิดเด้นี่ ยาย เห็ดไปได้ดอกใหญ่ๆแต่อ่อนซ่อนคือหยังนี่เดี๋ยวเห็ดออกเดี๋ยวยายสิพามา โอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้จะมาพ้อกันซ้ำนี่ละค่ะ ยายพามากินข้าวปลาซื่อๆมาเลี้ยงงัว คนย่างขึ้นเขาเจ้าเด็กน้อยสิขึ้นไปเทิงเขาเห็นบ่มุมมุมอยู่ โอเคนะคะคลิปนี้ก็มาเจอกับยายแค่นี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะร่ำร่ำรวยๆนะคะ